เรามาร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยการพัฒนากายวาจาและใจ
ร่วมเรียนรู้หลักธรรมและแนวทางดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ไปกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักธรรมผู้ที่ตนเพื่อพระพุทธศาสนามากว่า 30 ปี ในรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสกับประสบการณ์ชีวิต ของผู้ที่ใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตจนประสบความสำเร็จ ร่วมสร้างความสุขด้วยธรรมะกับพวกเขาเหล่านี้ ในรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันอีกนะครับในรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข ท่านผู้ชมครับรายการของเรานั้นอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ชมนะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์โดยเฉพาะรายการนี้ก็มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นเพื่อนสำหรับน้องๆเด็กๆและเยาวชนนะครับในการน้อมนำองค์ความรู้เพื่อพัฒนาตนเองให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านอย่างมีความสุข โดยอาศัยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาหรือว่าศีลธรรมจริยธรรมนะครับเป็นหลักในการพัฒนาตนเองจากแขกรับเชิญซึ่งหลากหลายจากทุกวงการทุกวิชาชีพทุกเพศและก็ทุกวัยนะครับซึ่งในวันนี้นอกจากผมเป็นวิทยากรหลักแล้วก็มีน้องเยาวชนนะครับน้องเยาวชนที่มาร่วมเป็นพิธีกรในวันนี้ เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจนะครับซึ่งเป็นสุภาพบุรุษนะครับในวันนี้ ก็คือน้องแมนหรือว่าน้องดาวยศเกยุระเชิญพบกับน้องแมนครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อยตำรวจดาวยศเกยุระครับน้องแมนครับ
ครับ
ครับผม
น้องแมนวันนี้เราได้พูดคุยต่อเนื่องกับแขกรับเชิญของเราในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาวะวิกฤตชาตินะครับโดยเฉพาะพระพุทธศาสนากับภาวะวิกฤตชาติ
ครับ
เราได้พูดถึงไปแล้วเทปหนึ่งในวันนี้ก็จะได้พูดกับแขกรับเชิญท่านเดิมซึ่งเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นมหาอุบาสกเลยก็ได้ที่
ครับ
แม้จะเป็นอุบาสกแต่ว่าช่วยงานพระพุทธศาสนาจนได้รับเกียรติ ในแง่ของพุทธศาสตร์บัณฑิตดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วท่านยังดำรงตำแหน่งหลากหลาย โดยเฉพาะทางด้านท่านเป็นประธานสภา ยุวพุทธิกสมาคมแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์และปัจจุบันที่ท่านดำรงตำแหน่งก็คือประธานคณะทำงาน
ครับ
การศึกษาศาสนาวัฒนธรรมสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วยซึ่งวันก่อนเราได้พูดคุยกับท่านในประเด็นที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องยังค้างอยู่อีกหลายประเด็นเรามาสวัสดีพร้อมกันก็คือท่านอาจารย์สมพรเทพสิทธาสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์สมพรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบพระคุณท่านนะครับที่ได้ให้โอกาสกระผมกับน้องแมนได้สนทนา พูดคุยในภาวะวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเรา โดยเฉพาะครั้งก่อนนี้เราพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับท่านอาจารย์ได้ยกประเด็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ได้เสด็จประเทศออสเตรเลียใช่ไหมครับ พูดถึงว่าแล้วได้รับการต้อนรับที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ อาจารย์ได้ยกขึ้นมาตอนนั้นผมยังอยากจะฟังเพิ่มอีกนิดหนึ่งครับท่านอาจารย์
นะ
ครับผม
ครับก็ดีใจนะครับ ที่เราได้มา สนทนากัน ผมเองก็อายุมากแล้วเพราะนั้นก็พูดอย่างตรงไปตรงมา
ครับไม่ต้องอ้อมค้อม
นะ ไม่อ้อมค้อมไม่ต้องหาเสียงครับเพราะไม่ต้องการจะเป็นสสสว
อ๋อครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึก ผมภูมิใจนะครับที่เกิดมาเป็นคนไทย
อืม
และไม่เคยคิดว่าอยากจะเป็นคนชาติอื่นเหมือนบางคน
ครับ
นะบางคนรัฐมนตรีบางคนเขาบอกชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดเป็น
อืม เป็นนั่นเป็นนี่เนาะ
นั่นเป็นนี่ผมสงสารเขานะครับ นะ เราเนี่ยอยู่ในเมืองไทย เราเนี่ยโชคดี ที่เรามี3สถาบันหลัก
ครับ
อืม
1สถาบันชาติ
ชาติ
สถาบันชาติคืออะไรหนึ่งคือดินแดนที่อุดมสมบูรณ์
นี่ ครับ
อืม
วัฒนธรรมที่ดีงาม นะครับเนี่ยประชาชน
ประชาชน
ส่วนใหญ่เนี่ย ที่เป็นพุทธศาสนิกชน และเราก็สามารถอยู่ร่วมกับศาสนิกอื่นได้โดยไม่มีปัญหา
ครับ
อืม
นี่คือความเป็นชาติของเรา
ครับอันนี้คือความเป็นชาติ
นะครับ และสองก็คือศาสนาเรามีพุทธ
ศาสนา
อืม
ศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ ทั่วโลกยอมรับ
ครับ
อืม
ไอน์สไตน์ยังยอมรับเลยว่าเป็นศาสนา
อืม
ที่เข้ากับวิทยาศาสตร์ ไอน์สไตน์ได้กล่าวว่าถ้าจะมีศาสนาใดที่จะเป็นศาสนาสากล ที่เข้าได้กับหลักวิทยาศาสตร์ศาสนานั้นคือพระพุทธศาสนา
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็ เราก็ได้อยู่ร่วมกับศาสนาอื่นๆได้
ครับ
ด้วยความเป็นมิตรไม่มีปัญหา
ครับ
และ ข้อที่ 3 สถาบันพระมหากษัตริย์
สถาบันที่สาม
ที่ เราควรจะภาคภูมิใจ เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ย ท่านยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนพุทธศาสนาโดยเฉพาะก็คือหลักทศพิธราชธรรม
ครับ
อืม
เห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนความสุข ไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์
ครับ
ความสุขของพระองค์
อืม
อืม
นะคุณแสนไปเมืองจีนเนี่ยจะรู้ดีว่า
อาจารย์ ครับ
ฮ่องเต้ของเมืองจีนเนี่ย จะคิดถึงอะไร คิดถึงว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยเราต้องไปอยู่ในสวรรค์เพราะนั้นต้องสร้างสุสานให้ใหญ่โต
อืม
ครับ
เอาประชาชนเสียชีวิต
เท่าไหร่ไม่ว่า
มาเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้สุสานเนี่ย
ยิ่งใหญ่เอาไว้
ยิ่งใหญ่
มีไหมครับในพระบาทพระมหากษัตริย์ของเราที่มาสร้างสุสานของพระองค์ไม่มีแล้วครับ
อืม
อืม
เสียสละ คิดถึงแต่ประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนกู้
ครับ
ครับ
ชาติกู้บ้านเมืองของเรา นะครับนับตั้งแต่
อืม
พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ครับ
อืม
นะครับพระนเรศวรมหาราช
ครับ
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระจุลจอมเกล้า จนกระทั่งปัจจุบัน
ครับ
เราน่าจะภูมิใจครับ แต่ว่า ภาวะวิกฤตที่เปลี่ยนแปลงเกิดเป็นวิกฤตของชาติเนี่ยมันทำให้คนไทยเรา
อืม
สูญเสียความเป็นไทย
ครับ
สูญเสียคุณภาพของคนไทยสูญเสีย การมีวัฒนธรรมที่ดีงามเนี่ยอันนี้เกิดเป็นวิกฤตเพราะฉะนั้นผมสรุปว่า
ครับ
วิกฤตของชาติที่พูดมาเนี่ยมันไม่เท่ากับวิกฤตหนึ่งก็คือวิกฤต คุณภาพของคนไทย ได้สูญเสียไปเสียแล้วคนไทยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนคนไทยสมัยก่อนครับ ไม่เหมือนคนไทยสมัยที่ผมยังเป็นเด็กครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ เจอคนก็กลัวครับไม่รู้ว่าจะมาไหมนะ จริงๆนะ
<laughs>
ไม่รู้จะใช้เล่ไหน
ผมเคย นี่น่ากลัวจริงนะ
ไม่รู้จะมาเหลี่ยมไหน
มันไม่รู้จะมาเหลี่ยมไหน นะ แต่เราอย่าไปนึกว่าเฉพาะเมืองไทยแม้แต่อเมริกาก็เหมือนกันผมจะเล่า
ครับทุกแห่งนะ
ให้ฟังคำหนึ่งเนี่ย ผมไปอเมริกา ก็ขึ้นลิฟต์ไป
ครับ
ลำพังนะ
ครับ
มีคนเข้ามาในลิฟต์
อืม
อืม
สอนผมว่าต้องระวังนะ
เออเราก็ เออ
ถ้าเข้ามาเนี่ยเราไม่รู้มันจะมาไม้ดีไม้ไหนกับเรานะเพราะอยู่ในลิฟต์ต่อคู่ต่อคู่เดี๋ยวมันจี้เราก็ได้
อืม ครับ
อืม
มันเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะนั้น เป็นสังคมที่อยู่ด้วยความหวาดระแวงกัน
หวาดระแวงจริงนะ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเป็นสังคมที่หวาดระแวงเพราะเราไม่แน่ใจว่าเขามีธรรมะหรือเปล่า
อืม อืม อืมใช่
อืม
ถ้าคนมีธรรมะเนี่ยไม่หวาดระแวงนี่เพราะนั้นผมคิดว่าสรุปแล้วก็คือ ธรรมะ ได้หลุดหายไปจากคนแล้วทำให้คุณภาพคนลดลงครับ
ครับพออาจารย์พูดถึงตรงนี้ผมนึกถึงพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรง
อืม
มีพระราชดำรัสในวันขึ้นเถลิงราชสมบัติที่บอกว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอย่างน้องแมนก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่สนองงานใช่ไหม
อืม ครับ
ต่อไปเป็นตำรวจหรือเป็นทหารหรือข้าราชการหน่วยใดก็ต่างพระเนตรพระกรรณใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นในแง่มุมตอนนี้ที่พระองค์ตรัสว่าเราจะปกก็คงจะ
อืม ดู
รู้กันแล้วนะภาวะวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นหลักประกันยืนยันแล้วล่ะ
ครับ ครับ
อย่างประเด็นหนึ่งที่ผมได้ศึกษางานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์ท่านกล่าวไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าเราจะกู้แผ่นดินกันอย่างไร
อืม
ในประเด็นที่บอกว่าภาวะวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะท่านพูดไว้อย่างนี้นะครับในหนังสือนี่ว่า
ครับ
วิกฤตเป็นโอกาสที่แท้อยู่ที่นี่คือทำอย่างไรเราจะใช้สถานการณ์แห่งทุกภัยนี้สร้างคุณภาพ ขึ้นมาได้
อืม
แสดงว่าอย่างที่อาจารย์พูดบอกว่าคุณภาพของคนเราตกเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ท่านบอกว่า กู้ธรรมะได้กู้แผ่นดินไทยสำเร็จ
อืม
ไม่ใช่แค่กู้แผ่นดินเท่านั้นแต่ต้องกู้ธรรมด้วย
ครับ
วันนี้วันดีเป็นวันวิสาขบูชาเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นวันวิสาขบูชาแรกหลังภาวะวิกฤต เศรษฐกิจในแผ่นดินไทย จึงขอให้ชาวพุทธลุกขึ้นมากู้ธรรมะให้แก่แผ่นดินไทย
ครับ
โดยเริ่มต้นที่หัวใจของเราแล้วก็มาชวนกันปลุกใจกันให้ได้
ครับ
1